หนุ่ม
เครื่องนุ่ง คือบ่มีชุดบ่ลูกหรือจั่งใด
อืม
ฮะ บ่มี เวลาเจ้าไปโรงเรียนเดะสะลูก เจ้านุ่งเครื่องหยังซะไป
มันมีอยู่หน่อยหนึ่ง
มีอยู่หน่อยหนึ่ง <chuckles>
นุ่งอันเครื่องเก่าตัวเขาเอามาให้
โอ
อื้
แต่แบบว่าเครื่องใหม่นี่เจ้าบ่มีบ่ลูก
ม
แม่นเครื่องใหม่
อื
มีแต่เครื่องเก่า
ม
อืม
อือ ๆ เป็นพวกกระเปาะกระเป๋าเดะ โถงเถงเดะ เจ้ามีอยู่บ่ ยังบ่มีเนาะ อื
ใส่ของเขา
ม ฮะ
ใส่กระเป๋าของเขา
ใช้กระเป๋าของเขา
อืม อืม ไผเอาให้เจ้าล่ะ
อย่างที่เฮ้ยนี่
หยังน้อหลายสิ่งหลายอย่างแท้บัดนี้
เอาไปไปสิถือตัวนี้
เอาสิถือเนาะไปถือก็ได้เนาะ
ถือได้บ่ตัวนี้ อ้าหลายเด้ตัวนี้ไข่หาเพลงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปหาเพลง
จัดหนักจัดเต็มเลย
ปันใดเนาะปันใดสิกินเจ้า
อ้าว
ป๊าโต ส่ำสิกินบาด กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาต่อกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ ตอนนี้ก็ทางแม่ค้าเพิ่นเนาะเอาน้ำมาส่งทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ อืมเจ้าของรถเพิ่นมาส่งถึงที่เนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
ถ้าก็ซื้อ
บ่ อ๋อ โอ้เอาถังใหญ่มาใส่อีกนี่
บ่มีล้อล้อเขาจะเอาเมื่อไหร่
โอ้ บ่
น้ำก็ได้น้ำ
โอ้ได้หลายขนาดนั้นนี่เต็มเบิดบ่นี่
เต็มเบิดเต็มเบิด
โอ้
เนื้อเอาสกอตมาดู มาดูสกอตมาลูก เออสกอตนี่นะนี่นะ
ก๊อตล้างถ้วย
เบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นก็เล่งมาบัดนี้ก็คือว่าแฮงอยู่เด้อพ่อพี่น้อง สาวน้อยก็บ่เคยเห็นเนาะ อืม แฮงเติบเลยเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้อง น้ำใสมันเป็นน้ำมัน น้ำบาดาลเลยเนาะ
แม่น
โอ้ เพิ่นดุน้ำหนองน้ำหยังมา อืมกระตุกนี่ก็ใส่
โดย
ว่าแล้วเนาะพี่น้องถ้าว่าเราบ่ซื้อก็ทางเพิ่นก็บ่มีใช้คือว่าแถวนี้ก็อ่าบ่มีน้ำมีในเนาะก็คือแบบดินดอนตอนหญ้าก็บ่แม่นดินของเราแบบอยู่อาศัยเพิ่นเนาะ ต้นกล้วย ต้นกล้วยหยังคือว่าอันต้นกล้วยนี่คือว่าใหญ่สูงแต่ว่าบ่เป็นหมากเนาะ
กล้วยทานี่
โอ้เป็นกล้วยตานี
กล้วยทานี่
คืองามอยู่เดะเนาะ หากบ่มีหวีมีหมาก
ขายใบมันหั่นแหละ
โอ้แล้วแต่ขายใบ
แต่จะขายใบ ขายก็ได้แค่สามสิบพัน
โอ้ บ่ได้ซื้อกินซื้ออยู่เนาะ
มันซื้อกินซื้ออยู่นี่แหละ
สิเต็มเลยเด้อให้ล่ะ <laughs> ล้นอากมาหาแม่เด้ ก็ได้ซื้อสิก็เฮิงเติบเนาะซื้อได้แบบนี้เนาะ อีตามเราใช้แหล้วเนาะ <laughs> ใช้ใช้ดุใช้หลายก็คือว่าแหน่เบิดไว
ครอบครัวใหญ่เบิดใบ
อืม
ใส่ได้แต่สามมื้อขายจ้ะ
โดย ทั้งอาบทั้งหยังเนาะจำบ่ปิเลยคือว่าแหละ
ลูกหลายแล้วเขาลิ้น เปลืองน้ำลูกลิ้น
อืม มามาเบิ่งมานี่เต็มปรุปรอนี่เนาะ โอ้ พอดีเบิดเลยบ่ทางหนึ่ง อืม น้ำใสงามเพิ่นพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อทางนี้เด้อ สบาย
โดยสบายดี แม่นมาซุมื้อ
สบายดีกันอีกรอบหนึ่ง
เออ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ทางแม่ค้าชาวขายเพิ่นก็คือสิไปส่งมันใหม่อีกเนาะบัดนี้ เก็บเพิ่นเมียนพ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นวัตถุ เออ
อ่ะ ตัดภาพมาบัดนี้
อืม
สามพี่น้องบัดนี้เนาะ เดี๋ยวให้ทางแม่เพิ่นเอาอันน้องน้อยไป
โดย
อ่ะ เดี๋ยวเหน็บทางผู้น้อยนี่ก็ได้อ่ะอีหล่าเออเหน็บเด้อ
นี่เจ้าอะไร
เอ้า
อืมแก้ม
อาหยิบหยิบ
อิหยัง
บ้องเอ้ย
ไปก็ได้อะเนาะอา
อย่าอายเด้ออย่าอายเด้อ
แก้มเพิ่นบ้องแน่เนาะ นี่งามเด้ค่ะ
รักยิ้ม เออ อ้าวสบายดีป่ะลุงอีกเทื่อเนาะลูกเออเอ
สบายดี
อ
อืม
อ่ะบัดนี้เว้ากันสามคนบัดนี้เนาะผู้หนึ่งค่ะเพิ่นบ่เข้านำผู้หนึ่งน่ะเนาะเพิ่นขี้อายผู้นะยังน้อยอยู่
ผู้ใดเด้ผู้ใดเด้
ผู้เสื้อสีชมพูผู้หญิงผู้หนึ่งนะ
อ
อืา
ม
อย่าหรอกเนาะ <chuckles>
เออไปแล้วเออบักหลายับมาอีกก็ได้ลูกหมุนหมุนยับเข้ามาทางหน้าพี่เออเออเออยับมาอีกเอออืมเบิ่งเบิ่งแม่บกสิถามนี่อ่ามีอันผู้นี้หาชื่อกิ้งบ่ลูก
โดย
ผู้นั้นหาชื่อมิ่ง
หมิง
มิงเนาะ
หมิงหมิง
น้องมิง
ผู้นี้หาชื่อมีอ
น้องหมีน้อง
ตม
า
หมิงเนาะ มีแต่ตัวม.
อา
เบิดอันนี้
โอ
<laughs>
้
โดย
เออคือมื้อนั้นน่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจุดประสงค์ที่ว่าเราได้เข้ามาครอบครัวนี้แรกแรกเนาะก็มีทั้งน้องหมวยเนาะที่ว่าเพิ่นแนะนำมามื้อน่ะ
แม่น
แม่นน้อง
ก็คือ
น้องหมวย
หมวย
เรื่องไอ้มีอยู่ว่าคล้ายๆว่าทางน้องกิ่งเพิ่น
โดย
อ่าเป็นหมู่กับน้องหมวยเนาะก็เพิ่นก็รู้กันว่าทางครอบครัวนี่ก็ค่อนข้างว่า
อ้าว คนนี้บ่เป็นหมู่กับอันน้องหมวย
แม่น
อ้าว
บ่แม่นน้องหมีเดะ
ข้อยละว่าน้องหมี
บ่แม่นเนาะ
บ่
อ้าว
เออ
ซั้นบ่
แล้วเพิ่นก็แนะนำมาเนาะเพิ่นก็ว่าให้มาไอ้ช่วยหมู่เราแหน่ว่าซั้นเนาะไปเบิ่งหมู่เราแหน่ว่าทางครอบครัวหมู่เราเพิ่นก็บ่มีคือกันแล้วก็คล้ายคล้ายว่าทางน้องเพิ่นก็บอกมาหลายอย่างอยู่ว่าเจ้ามีอิหยังขาดแคลนจักอย่างเนาะอีหล่าเนาะเรื่องการร่ำการเรียนเจ้าเนาะ
โอ้
โดย
อืมเบิ่งเด้อมื้อนี้แม่มุกสิถามเด้อ
อืม
บัดนี้หาไปโรงเรียนน่ะย่างไปบ่ลูกแต่ละมื้อน่ะ
โดย
ย่างไปเนาะไปกับน้องแม่นบ่
โดย
อืมสิบสี่ปีเด้อสาวนวลเอ้ยนี่
สิบสี่บ่ล่ะเจ้าน่ะ
โดย
แม่นบ่ลูก
เกิดค.ศ.
โดย
หยัง
ปีสองพันสิบ
สองพันสิบ
สองพันสิบ
กำลังเริ่มเข้าสองพันยี่สิบสี่ก็
อ่าแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแม่น
เริ่มเข้าสิบสี่เนาะ
สิบ
สิบ
เออ
สามเนาะ
สี่ สิบสี่นี่แหละสิบสี่ปีนี่แหละ
สามสิบสองสิบสี่
เบิ่งเพิ่นก็ยังผู้น้อยเนาะเบิ่งหั้นหนึ่งก็
อื ม
โดย
ผู้น้องสิบปีจะจะอยากส่ำแล้วเด้หั้นน่ะ เอ้อจะอยากส่ำเจ้าสิบสี่แล้วเนาะ
สูสีกันแหล้วเนาะ
เอ
อา
อทางบักหล้าหั้นสิบปีบ่ลูกเอ
สิบ
อย่างไปโรงเรียนบ่กับเอื้อยแต่ละมื้อน่ะ
โดย
เมื่อยบ่แต่ละมื้อ
เมื่อย
เอออีหล่าเด้เมื่อยบ่
เมื่อย
อ่าบัดนี้ก็คือพากันขี่รถถีบไปเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าขี่ไปก็ระวังรถระวังรางเด้อ
โดย
บ่ได้ไปอั่นทางใหญ่บ่
บ่
อยู่บ้านนอกนี่อยู่บ่
มีแต่ย่างไปทางนี้เนาะ
โดย
อืม
มันมีทางลัดบ่อีหล่ะ
อืม
มี
อื
มีมีป่าบ่เวลาเจ้าขี่ไปแปลนอยู่เนาะ
ม
บ่มี โดย
เออไคแหน่ซั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูหาลองไอ้เว้าสู่แม่มุกฟังดู ที่ว่าไอ้เจ้าบ่มีเรื่องการเรียนเจ้ามีหยังแหน่อีหล่ะ
ตีนสิน
ตีนซิ่น
โดย
ตีนซิ่นนี่คือแบบใดลูกตีนซิ่น หึ
ตีนสินโรงเรียน
ตีนซิ่นโรงเรียน
โดย
มันเป็นแบบใดมันขาดบ่ล่ะ
อืม
แม่นตีน
จั่งใด
อาจารย์บอกว่าอยากให้ใช้ตีนซิ่นโรงเรียน
อ๋อ มันเป็นแบบ
บัดนี้
แบบ
ตีน
ตีนซิ่น
โรงเรียน อั่นออกแบบมาให้เลย
ตีนฉิ้นอ๋อ ตีนฉิ้นโรงเรียนไผโรงเรียนมันน่ะนะ
อ๋อบัดนี้หั้น ของเจ้าหั้นบ่มีแบบนั้นน่ะ
โดย
เออ เพิ่นต้องให้ซื้อแม่นบ่
โดย
อ
เออ แล้วก็มีหยังแหืน่
ม
บิก
บิก
โดย
เออ บิกบ่มีบ่ลูก
บ่มี
อืม เอ้า ๆ ถามหลักหลักเลยอุปกรณ์การเรียนเจ้ามีหยังแหน่ที่ว่าเจ้ายังขาดแคลนอยู่เอ้า ที่ว่ายังบ่มีหั้นน่ะ
บ่มีบิก บ่มีตีนซิ่น แล้วก็บ่มีใบบรรทัด
ไม้บรรทัด
โดย
กับบิก
โดย
ตีนซิ่นเนาะ แต่ว่าตีนซิ่นต้องไปซื้อเอานำอาจารย์แม่นบ่
โดย
เออ บ่ ไอ้ คล้ายคล้ายว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะ ว่าเราต้องไปเอานำอาจารย์แม่นบ่
โดย
โดย
อื
อืม
ม เพราะว่าแต่ละโรงเรียนนี่เพิ่นต้องให้ใช้ตีนซิ่นคือกันเบิดเลย
โดย
แต่ของเจ้ายังบ่มีเนาะ
โดย
เป็นปึ้มเป็นหยังนี่ซี้นะ
อืม อันหนึ่งซาวห้าพัน
อ
อืม
อื
ืม ก็บ่แพงปานใดเนาะล่ะเนาะ
ม แม่น แต่ว่าเจ้าหั้นยังบ่มีบ่อีหล่ะ
อืม
แม่น
แบบว่า
อันหนึ่งซาวห้าพันเนาะ
บ่มีเงินซื้อบ่หรือจั่งใด
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ
โดย
อืม
เรียนฮอดไสเกาะ
ม.ใดลูก
คิ้วลกเนาะ
ม.
บอกเพิ่น
ทางน้อง
สอง
ม.
เพิ่นน่ะเนาะ
สอง
เรียน ม. สอง
เพิ่นคิ้วลก
อืม
บักหล้าเดะซะ
โอ้ย ปัน
ม. สอง
ป.
ปันคิ้วมาให้แม่มุกแหน่เด้อคิ้วซุม
สอง
อืม
เจ้าน่ะคือกะเดะกะด้อ
อื
ปันมาให้
มคิ้ว
สะออน
ลูกสาว
รก
คิ้ว
แหน่เด้อ
คักเนาะ
เนาะ
ปันมาให้ลูกสาวแม่มุกแหน่
โดย บ่ตาว่าจะคือ อั่น อันจะคือ อั่นว่าคนไทยใต้นะ
คนใต้บ่
<laughs> คนใต้บ่
คนใต้แม่น อัน
เออ
หรือว่ามีลูกศรบ่จักบ่
ที่อั่นปลายนั้นก็
หือ
ที่ อั่น เพิ่นใส่
เนาะ
อั่น ก้มหัวนะ
มุสลิม
คืออยู่เนาะ
เออแม่นแม่นเนาะ
เออ
คือคือ
และแบบหรือว่ามีญาติพี่น้องอยู่พู้นจักบ่ ลูกศรลงเรือมาจัก
แม่นคนนี้แฮ่งคือเลยนี่
คนใต้บ่
คล้ายคล้ายเนาะ <chuckles>
โอ้
ไทยใต้ ไทยใต้
อันนั้นแนมกล้องนี่กว่าอีหล่ะ
อา <laughs>
เด้น่ะ บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่เด้อหั้นใด
แต่ละคนมีแต่คนหน้า
แม่น คิ้วลกเดะ
แม
คมๆทั้ง
สาวนวล
่นแม่นแม่น
นั้นเนาะ เอ
สิเป็นประมาณ
อ
ผู้หลังเพิ่นก็โล่งเนาะ
นั้น อืม
แม่น
เออ
ก็คือแบบลูกครึ่งเนาะ <chuckles>
ลูกแต่ละแต่ละคนนี่บ่คือกันจักคนเนาะ
หายากเดะผู้หลังแบบเพิ่นน่ะ
โดย แม่นแม่น
<laughs>
ให้กดเสริมเนาะ
เอ อ
ผู้หลังเสริม
แม่น อืม
เออ ๆ
งามงาม
อืม แล้ว อั่น แม่ อั่น แม่มุกได้ยินว่า ไอ้ เจ้ามีโรคประจำตัวบ่หรือเจ้า เจ้าเป็นอิหยังลูก หึ
เป็นกระเพาะ
เป็นกระเพาะ
อืมเป็นกระเพาะ
กับเป็นหยังอีกแหน่
หมากไขหลังอักเสบ
เอ้า
อื
อ้าวหลาย
ม
เฮ็ดเวียกหนักบ่หรือจั่งใดลูก
อย่างเลยเนาะ
เป็นแต่ยังน้อยพู้นบ่
บ่
อืม หากะเป็นนี่บ่
โดย
กระเพาะนี่บ่แม่นกินข้าวบ่ตรงเวลาบ่อีหล่าหรือจั่งใด
อืม
เรากินส้มหลาย
อ
นั่น
กินส้มหลาย
านเนาะ
<laughs> เอ้ย เจ้าอย่าไปกินแหมอีหล่าส้มน่ะเด้อ อย่ากินเด้อบัดหน้าเด้อ
อันตรายเดะกระเพาะ
โดย
กับเผ็ด
นี่
ต้องกินข้าวกินน้ำให้ตรงเวลาเนาะ
หนึ่งเด้อ ห้ามเด็ดขาดเด้อเผ็ดน่ะ
โดย
เออ กินส้มหลายแล้วบ่กินข้าวเนาะ กินแต่ส้มก็กระเพาะขึ้นแล้วเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เดะไคแหน่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไข้แล้ว
อืม หมากไหหลังกันเลยลูก
อืม
ก็
บ่ได้ผ่าตัดบ่ได้หยังบ่น้อง
อือ บ่
อืม
อืม
มีแต่ว่าแบบคลำเอาแบบบ่ให้เฮ็ดของหนักแบบนี้บ่
โดย
อื
อืม
ของเจ้า
ม
ยังกินหืดกินยาอยู่บ่ซะละช่วงนี้
เนาะ
กิน
ยังต่อยาอยู่แม่นบ่
อืมกินตลอด
แม่น
เออ
อืม บอกง่ายๆก็เนาะแม่ก็เป็นลูกก็เป็น
บัดนี้ผัด เอ่อ หาเงินผู้เดียว
แม่น
บ่จักสิทางใดทางยาเนาะ อื
แม่น
ม
คือพ่อเพิ่นก็ตนบ่ได้อยู่เรือนเนาะเพิ่นก็ได้
แม่น
วิ่งมาก็วิ่งไป
คือเงินนี่เข้าแต่ทาง
แม่น
เออ
พ่อทางเดียวบ่น้อง เอาตรงตรงเลยตัวนี้เอ้า
แม่น โดย มีแต่พ่อหาผู้เดียว
แล้วทาง มีแต่ทางพ่อหา
โดย
โอ้ ย้านว่าคือทางเจ้าทางแม่ ย้านว่าแบบเสริมเล็กเล็กน้อยน้อยหั้นบ่มีบ่
อือ บ่
อืม
มีแต่ทางพ่อผู้เดียวเลย
อื
โดย
อ๋อ
ม ถือว่า โอ้ ยากเดะอันนี้เนาะ คันสิเว้าแล้วก็ผู้เดียวหาเงินเนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้ครอบครัวคันบ่เป็นหยังก็ยังไคอยู่เนาะบัดนี้หั้น
ถือว่าพ่อนี่คือว่าได้เงินคุมื้อจั่งซี้บ่ล่ะ
โดย
อืม ได้
ไป อั่น เฮ็ดคุมื้อหั้นนะ
โอ
อืม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน้ทุกมื้อเนาะ
โดย
อ้าว สมมุติว่าบ่มีคนมาจ้างมาหยังเดะ พ่อเจ้าไปเฮ็ดหยังอีก
ก็ไปหาตัดฟืนนี่แหละ
อืม
ตัดฟืนขายบ่
มาไว้ โดย
โอ้
เวลาไปตัดฟืนแล้วเอาหยังซะไปแก้ซะน้อง
แบกมา เราแบกโดย
แบกมา รถเข็นรถหยังบ่มีบ่
อือ บ่มี
เอ
อ๋อ
แบกมาเทื่อโค่นเทื่อมัดจั่งซี้บ่
อ
แม่น
อืม
แก้วมาแล้ว
<laughs>
<laughs> อ้าว บ่รอดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
แก้วน้อย
ผ่านอีกรอบเพิ่นน่ะ
โอ๊ ย
เออ
ลงเรือ
เพิ่นอยากดื้อเนาะเพิ่นเนาะ
อ่ะนั่งอยู่ลูกนั่งอยู่นั่งอยู่เออ
จบทีละ
อืม
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อนั่งอยู่นั่งอยู่
บ่ผิดได้
เออ อ่ะ บาดนี้ดูดเต้านมก็เป็นบาดนี้
อืม
แต่ผู้นี้หั้นยังยังกินนมยังซั้นนี่น้อง
โดยเนาะ
นมเล็กตะซอย
อ๋อ กินแค่นมเล็กแต่ซอยเนาะ
อืม
โดย
อืม อา ๆ ก็ถือว่า โอ้ ก็ยังขาดบ่กี่อย่างเนาะ อ่าถามน้องน้อยเราผู้นั้นน่ะ
แม่น
บักหล้าเด้ลูก เจ้าเดะครบเบิดทุกอย่างแล้วบ่เครื่องเรียนเจ้า ยัง มีหยังลูกหยัง เอ้า เว้ามาเบิ่งดู
มีสอ
สอ สอกับหยังลูก
อืม
ไม้บรรทัด
สอกับไม้บรรทัด อืมมีแต่ส่ำนี้บ่
สองไม้บรรทัด
มีแต่สอกับไม้บรรทัดนี่บ่ ของเจ้าน่ะ
เครื่องนุ่ง
เครื่องนุ่ง คือบ่มีชุดบ่ลูกหรือจั่งใด
อืม
หะ บ่มี เวลาเจ้าไปโรงเรียนเดะสะลูก เจ้านุ่งเครื่องหยังซะไป
มันมีอยู่หน่อยหนึ่ง
มีอยู่หน่อยหนึ่ง <chuckles>
นุ่งอั่นเครื่องเก่าตัวเขาเอามาให้
โอ
อื้
แต่แบบว่าเครื่องใหม่นี่เจ้าบ่มีบ่ลูก
ม
แม่นเครื่องใหม่
อื
มีแต่เครื่องเก่า
ม
อืม
อื เป็นพวกกระเปาะกระเป๋าเดะ โถงเถงเดะ เจ้ามีอยู่บ่ ยังบ่มีเนาะ อื
ใส่ของเขา
ม หะ
ใส่กระเป๋าของเขา
ใช้กระเป๋าของเขา
อืม
อ
โอื
ม ไผเอาให้เจ้า
้
โอ้
ล่ะ
เมื่อยไหมล่ะเป็นไง
เศร้า
หือ
คือเศร้าคือสิไห้แท้ล่ะฮึ โอ้ ยิ้มแหน่แหมเฮ้ยเนาะ เออ
อืม
เออๆๆ อืม ถือว่าเรื่องแนวกินนี่ก็ขาดแคลนอยู่เนาะน้องเนาะ
โดย
อื
ถือว่าหากินคุมื้อจั่งซี้บ่
ม
โดย
อืม
<chuckles>
บัดนี้หาหยังซะกินบัดนี้
ก็หาหน่อไม้หน่อมันแถว
อืม
ทางลุ่มแล้วก็มาหาอยู่เรือนนำ
มื้อเช้านี้ได้ซะกินข้าวกับหยังมื้อเช้านี้
อืม
มื้อเช้านี้กินข้าวปลาไข่
คั่วไข่
แจ่ว
อืม
เออ แล้วตอนเที่ยงนี้ได้กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
ยัง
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 ยังบ่ได้
ยังบ่ทันกิน
<chuckles>
ก็สิว่าแนวอยู่แนวกินก็ยากยากเนาะ
เลยเนาะ
มันหลายคน <chuckles>
โดย โดย แม่น
เออ เพื่อสิกุ้มหุบลูกเต้าเนาะ
หกคนเนาะ
หลายคุหลายคนคือว่าแหละ
เออหกเจ็ดคนทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
หรือว่าหลายคนอยู่เนาะ
เออ อ้า ซะมื้อนี้ก็
แปดเลยรวมเบิดเนาะ
มีแนวมาให้อีกมื้อนี้ก็เอ้า ให้แล้วให้อีกเนาะ
มีแนวมาเซอร์ไพรส์อีกติ
<chuckles> เอ้า ยิ้มนึกว่าเฮ้ยบ่แนวมีให้สิให้นำบ่นี่ฮึ
อือหือ
โอ้ บ่แม่นเดะเนาะ <chuckles>
นั่งเอาเบิดมื้อแหล้วเนาะล่ะ <chuckles>
เอ
เออ บ่ต้องกินดอกข้าวหั้นน่ะ
อ
เอาของก่อน <chuckles>
<chuckles>
อ้าจะว่าอยากข้าวบ่จักดอกอันนี้
เออ
หือ
บ่อีหล่ะ อยากข้าวบ่ อ๊ะ เจ้าเป็นกระเพาะเจ้าต้องกินข้าวตรงเวลาเด้อ
แม่นแม่น
อา กับเผ็ดหนึ่งเด้อ ห้ามเด็ดขาดเผ็ดแล้วก็ของดองเด้อ อา ป่ะซะเดี๋ยวตามแม่มุกมา เดี๋ยวแนวมาให้อีกมื้อนี้ ให้แล้วให้อีก <chuckles>
หยังเด้บัดนี้เนาะ
เอ
ปะเนาะ
อ รับโชคสองชั้นเดะนี่เนาะ เอ
เออ
อ ไป
ถือว่าโชคใหญ่เด้นี่เนาะ
ไปเบิ่งไปบัดนี้อยู่รถคือเก่าบัดนี้
โดย
<chuckles>
นี่เนาะ
มีหยังเด้บัดนี้เนาะ
เอามาเบิ่งหยังซั้น
ตกน้ำบ่ ตกน้ำบ่มีน้ำ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจับกล้องให้ข้อยมา มาพี่เนาะ
อืม
หลายอย่างแท้เฮ้ยนี่
สิ่งหลายอย่างดีพวก
หยังน้อ หลายสิ่งหลายอย่างแท้บัดนี้
เอาไปไปสิถือตัวนี้
เอาสิถือเนาะไปถือก็ได้เนาะ
ถือได้บ่ตัวนี้ อ้าหลายเด้ตัวนี้ ไข่หาแผงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปหาเพลง
จัดหนักจัดเต็มเลย
ปานใดเนาะปานใดสิกินเจ้า
อ้าว
ป๊าโต ส่ำสิกินบาดนี้ โอ้ ให้แม่ก็ได้
ให้แม่ถือก็ได้เนาะแม่ถือ
ช่วยกันไป เออ
ยายอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมันสิแตกยาย
อ่ะเดี๋ยวให้ทางผู้ใดผู้หนึ่งมาละเออถือได้บ่ลูก
อืม อืม
เบิ่งกันเด้อแม่มุกนี่เอาตัวตัวนี้
มันสิแตกแล้ว
นี่แม่เอาก่อน
เออเออเออพูนพูนพูนเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะเพิ่นสิเอาหยังให้น่ะเพิ่นสิเอาหยังให้เพิ่นสิเอาหยังให้พุ่น
ถ้าเบิ่งล่ะ ถ้าเบิ่ง
น้องน้องหนิงถือ
ว้าหนักเด้อ
ถือได้บ่อีหล่ะ
ยาย
อ่าไปเบิ่งรูปบัด
แม่ถือ
อืม
ถือถ่าย
ไปไปเบิ่งดู
โอ้ อุ้มไปบัดนี้อ้า
ไป
ไปอุ้มไป
โ
อืม
อ้าตุ๊รับโชคของ
อืม อ
<laughs> อืย่าง
ม
อ๋อมีหยังแน่
เออ
หลายคนน่ะนี่เซ
บาดนี้
โดย
ลเซลเนาะเป็นตาม่วนนี่
อ่าๆแก้เบิ่งดูบัดนี้
มาพี่มาพี่มาพี่
เอา เอาเอาตัวขนมนี่ก็ได้บักละ
ของคอย อยู่พี่ของเจ้าอยู่พี่ของเจ้าอยู่
<laughs>
เออเอา
โดยเอาเอาเอา
เอออุ้มมาพ่อพ่อ
อืม
โดย
ใจเนาะ
เอาไว้มันนี่
อ่ะขอบใจด้วย
ขอบใจด้วยว่าเป็นหม้อขอบใจนะฮะ
ขอบใจขอบใจเพิ่นอยู่
ขอบใจด้วยลูก
ขอบใจป้าลุงอยู่
ขอบใจป้า
อืม
เอาตู้ขึ้นมาลูกตู้ขึ้นมาตู้ขึ้นมาตู้ขึ้นมา
เออ
อ้าวบ่นั่งลูกนั่งอยู่นั่งอยู่อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
นั่งอยู่บักละนั่งอยู่ โอ้
เออ
นั่งเด้อนั่งเด้อเบิ่ง
โดย
แกะแกะเบิ่งดูแกะเบิ่งดูบัดนี้มีหยังแน่บัดนี้อ้
จับคนน้อยก่อน
มีนมปลากระป๋อง
าตู้
อืม
อ่า
โดย
อ้าตู้
อืมไปกันนะพอเพิ่น
มันน่ะเนาะ
เออ
มันทอดไข่
โดย
อ่ะจกออกมาจกออกมาจกออกมาวางนอกพี่น้องเออเออ
อืม อืม
อ่า
นั่งอยู่บักละนั่งอยู่
เออ
เออ
เอาเอา
มาหาได้บักละเด้อ
เด้อมื้อหน้ามื้อหน้าเด้อมื้อหน้าเด้อผู้ไปเออเออปันน้องนำเอออ่า
เพิ่นบ่มาหาได้มื้อน่ะ อืม บ่บ่ล่ะ
เอออยากกินขนมก็ดีอ่ะ
เออปันน้องนำลูก
อืม
เออเออเอาง่อยคือ
อื มเนาะบ่
อืม
อย่าดื้อเด้อบักละเด้อเนาะ
<laughs>
ได้ได
เอาขนมแล้วไปลิ้นไปลูกไป
สามปีเนาะกำลังดื้อเนาะ
เอ อ ป๊าดโตเป็นจั่งใดอีหล่ะฮึความรู้สึกตอนนี้
ดีใจ
ดีใจแรงบ่อ้าเคยได้อยู่บ่แบบนี้ล่ะบ่เคย
ดีใจ
โดย
อ้าบักหล่าเด้ลูก
ใจ
ดีใจเนาะเออ
คือว่าบ่เคยจักเทื่อเนาะเนาะ
อืม
เออบ่ผู้นี้กินอย่างเดียวผู้นี้
บ่สน
<laughs>
บ่สนใจนะเรากินอย่างเดียวเราอะ
ก็มีทั้งไอ้ปลากระป๋องสามแพ็กเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไข่ห้าแตะแล้วก็มาม่าข้าวต้มขนมนมเนยเนาะอ
อืม
โดย
ืม
อยากกินข้าวกับแกะปลากระป๋องที่รถเนาะ <laughs> บ่ต้องยากเนาะ
คือว่าแหละ หลายคนกินเนาะ หลายคนกินแล้วก็น้องก็หลาย
อา
โดย
ก็สิบ่แพ้น้องแหน่หลายกว่า
<laughs> น้องนุ่งก็หลายเนาะอ่าอิหยังก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> อา แม่น
<laughs> อาก็เลยจัดไอ้เต็มที่ให้เพิ่นเลยเพราะว่าหลักๆอาหารหลักเราก็คือไข่อยู่แล้วเนาะกับปลากระป๋อ่งมาม่าอา
แม นแม่น
โดย
<laughs> ผู้นี้บ่สนนี่กินอย่างเดียวเลยเนาะ <laughs> ดีใจบ่อีหล่ะฮะดีใจบ่นี่ฮะ
<laughs> ดีใจเว้ย
เว้าเบิ่งดู
แล้วเว้าบ่เป็นซ้ำบัดนี้ <laughs>
โอ๊ยกินเป็นบัดเว้าบ่เป็นบาดนี้แล้วซาดได้
เอ
<laughs>
เท่านี้บาด
้ยเนาะ
แซ่บบ่อีหล่ะแซ่บบ่
นี้ <laughs> อืมมุกดาเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะก็มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเด้ออีหล่าเนาะ
โดย
ก็ช่วยมาหลายผู้หลายคนก็มีแต่พี่น้องฝั่งไทยเราเนาะก็ขอบุญขอบคุณ
โดย
แม่น
ทางพี่น้องฝั่งไทยเราที่ว่าเพิ่นบ่ปะบ่ถิ้มพี่น้องชาวลาวผู้ที่ว่าขาดแคลนเนาะ
แม่น คุณต้องเพิ่นทั้งหลายๆเด้อ
โดย
เนาะ
เอ้าก่อนอื่นบัดนี้ขอบุญขอบคุณแล้วก็ให้คำอวยชัยให้พรเพิ่นแหน่เด้อน้องหล้าทั้งสามเนาะโดยพนมมือขึ้นลูกเบิดทุกคนเออ
โดยก็ขอให้เพิ่นหาเงินให้ได้หลายๆให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปเด้อ
โอ้
ขอให้เพิ่นมั่งเพิ่นมีขึ้นขึ้นไป
โดย
ขอให้ อั่น ช่วยเหลือแหละเนาะ เราก็ทุกข์ก็ยาก ก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายหลายเพิ่นช่วยเหลือเราเนาะ
โดยล่ะ อืม ใจเนาะล่ะเนาะ อ้า รถถีบก็ได้ ข้าวก็ได้บัดนี้แนวอยู่แนวกินก็ได้บัดนี้
ถือว่าหลายพอสมควรเดะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ครบชุด
อาโถ
โอ้
ถือว่าได้ครบชุดเลยเนาะมื้อนี้
ถือว่าถูกรางวัลใหญ่เดะนี่
รางวัลที่หนึ่งบ่ <laughs>
<laughs> โชคหล่นทับเดะนี่เนาะอา
เอ อ
กับข้าวกับน้ำก็ โอ้ เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เอ้า บัดนี้ก็มีแต่ คือไทเจ้าก็ตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อล่ะเด้อ สมกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเด้อลูกเด้อ อา ตั้งใจร่ำใจเรียนเนาะ คือทางน้องมีเพิ่นก็ น้องมีเด้เนาะ อา
โอ้ย
ก็เบิ่งแยงน้องนุ่งเด้อล่ะเด้อเนาะ ก็มีแต่เจ้าเนาะ วันนี้ก็ทางแม่ทางไอ้น้องก็คือเว้าหั้นแหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มีโรคประจำตัวเนาะ ก็คอยช่วยเวียกช่วยงาน บักหล้าคือกันเด้อลูกเด้อ อา โดย บัดนี้ก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ อ่าเบิ่งแยงกันเนาะ
อ่าโดย
ก็มีแต่มื้อหน้าฟ้าใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อ อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าดีมุกดีใจเนาะ
พยายามอวยพรอวยชัยให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นดีๆเด้อล่ะเด้อ
แม่น
คือ อั่น ไทเจ้าเว้านี่ก็ยังบ่อยากค่อยเป็นปานใด
อืม
พยายามเด้อ ตัวนี้เด้อ
ค่อยฝึกฝนไปเนาะ
แม่น
เพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็เพิ่งจะเคยสัมภาษณ์ครั้งที่สองนี่แม่นบ่
แม่นแม่น
ก็ ก็ยังเก่งเก่งตึงตึงอยู่เนาะ ก็มี
โดย
โดย
แต่ว่า
ค่อยไปเรื่อยๆเนาะโดย
เน้นที่สุดก็คือคำอวยชัยให้พรเพิ่นเด้อล่ะเด้อ เพราะว่าหนึ่งก็คือเราน่ะบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่นอยู่แล้ว ก็มีแต่คำอวยชัยให้พรเพิ่นเนาะ แล้วก็ย่อมือสุดหัวหั้นแหละอีหล่าเอ้ยเนาะ
โดย
ให้ อ่า ขอบบุญขอบคุณเพิ่น คือเพิ่นนี่ก็ โอ้ ดีใจเดะ คือทางเอื้อยมาสัมภาษณ์เอื้อยก็ดีใจคือกันเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่า เอื้อยมาครั้งแรกเอื้อยก็ยังบ่คิดบ่ฝันว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็สิให้การช่วยเหลือเข้ามาหลายปานนี้เนาะ ก็ดีมุกดีใจนำครอบครัวเจ้าคือกัน คือว่า <laughs> โชคดี
อืม เนาะ
ดีหลายเนาะสาวนวลเนาะ
โดยโดย
อา
โอ้ยเนาะ ไก่นี่ก็ดาย ข้อยสิจับเมือเลี้ยงซะบ่นี่เนาะ
โดย
<laughs>
โดยเนาะ
เออ
อ้าว บัดนี้จั่งใดก็ทางเอื้อยเอื้อยอ้ายก็สิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เนาะ
แม่นแม่นสิได้อำลาพาจากแล้วล่ะบัดนี้
โดย โดย
อ่ะ สบายด
โอ้ยีสำบายดีเนาะ
โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าทีมงานเราก็ได้เข้ามาช่วยครอบครัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้กันหลายอย่างเนาะ ทางครอบครัวเพิ่นก็ได้รับไม่ว่าสิเป็น อ่า สิ่งของ อ่า รถถีบ ข้าวน้ำซ้ำปลา ก็ทางเราก็มอบสองเทื่อพ่อแม่พี่น้อง คือว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีหลายคนคือว่าหั้นแหละเนาะ ก็คือทางทีมงานสายบุญก็คือ อ่า วันก่อนก็ได้มานำกัน ก็คือว่ามามื้อนี้ก็ได้มามอบมาหมายให้ทางเพิ่นก็ได้มานำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องหรือว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไว้พบไว้พ้อกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี